ช่วยกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้ทางออกปรากฏขึ้นมา อะนั่นไงทุกคนทางออกไว้เจอกันนะครับทุกคน เดี๋ยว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 นะตัวอะไรวะ อ้าตัวเดียวอ่ะ เราจะเข้าไปกันจริงๆเหรอ
เข้าไปดิ
เข้าสิเข้าสิ
ต้องเข้าอยู่แล้วเรามาถึงแล้วไม่เข้าได้ไงอะ
เฮ้ย
ใช่มาตั้งไกล
มันน่ากลัว อะ ทำไมมันดูน่ากลัวจังเลยอะ
กลัวบ้าอะไรเรื่องแค่เนี้ย
ใช่
ไปกันเถอะ
มาตั้งไกล
ฉันก็คิดเหมือนอายนะว่ามันน่ากลัวมากแล้วก็เคยมีคนตายด้วย
กลัวอะไรอะ
คือเราไม่ไปได้ไหมอะ
มันก็แค่มีคนเคยถูกกอดตายที่นี่เอง
กอดตายเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยแต่ว่ามัน
กลัวอะไรอะเขาว่ากันไปอย่างเงี้ยแล้วเชื่อเหรอวะ
เออ มันดู
ฉัน
อย่าป๊อตดิไปอย่าขี้ป๊อต
น่ากลัวจริง ๆนะ
ไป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 
เข้าไปแล้ว
แล้วเราจะเข้าไปยังไงเหรอ
เยอะ
ก็ใช้กุญแจไง
อืมนายไปเอามาจากไหนอะ
แล้ว แล้วไหนกุญแจล่ะ
เออ
ก็นี่ไง
ฮะ
อ่ะ
อะไร
อ้าว นายไปได้กุญแจมาได้ยังไงอะ
ฉันก็เตรียมการในแบบของฉันน่ะไม่ต้องรู้หรอก
อ้าว
เอามาแล้ว
นี่
เราจะ
ไปกันเถอะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พวกนายจะเข้าไปกันจริง ๆ เหรอ
เฮ้ย
แน่นอน
เออ อืม
อุ้ยน่าเล่นจังเลยเลส
นั้นไป นั้นเข้าไปเถอะทุกคน
อืม
โอ้
สวยมาก
ว้าว
อุ๊ย
เฮ้ยโคตรสวยเลยอ่ะสีสันเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแบบ โอ้โฮมัน เฮ้ย มันไม่ได้น่ากลัวนะเนี่ย
ที่นี่ ที่นี่คือที่ไหนเหรอเลส
ฮะเขาบอกว่ามันเป็นอ่าอะไรศูนย์ผลิตตุ๊กตาอะไรสักอย่าง Huggy Wuggy อ่ะ
ตุ๊กตาเหรอ
ใช่มันน่ารักมากเลยฉันอยากได้เป็นของเล่นอ่ะเป็นวันวันเกิดฉันนะ
ฉันอยากได้มั่งฉันไม่เคยเข้ามาแบบนี้มาก่อนเลย
จริงจริง ใครจะเคยเข้าอ่ะเขาปิดไปแล้วนี่หว่า
เฮ้ยแต่ว่า
อ้าว
อืม แต่มันดูน่าสนุกนะ
อะไรอ่ะ
ทุกคนว่าไหม?
มันน่าตื่นเต้นสุดๆไป
ใช่ใช่
เฮ้ย
เลยอ่ะ
ทุกคนมาดูนี่สิทุกคนมาดู
ดูดิ ดูพวกนี้สิ ฮะ
อะไรอะไรอะไร
นี่สิ
อะไรอะ
ฉันเจอเหมือน
ฮะ
รอยอะไรเลยอ่ะเนี่ย
มัน อืมผงโอวัลติน
สนิมหรือเปล่า
<chuckles> ผงโอวัลติน
ไอ้นี่มันผักเน่าหรือเปล่า
อะไรอะ
นายคิดไปเองอ่ะนายชอบระวังอะไรแปลกๆอ่ะ
หรือมันจะเป็นแตงโม
เฮ้ย นั่นเดี๋ยวฉันขอไปสำรวจก่อนแล้วกัน
โอเคงั้นเรารออยู่ห้องนี้นะ
เออ
เอ๊ะ นั่นตัวอะไรอ่ะ อู้ เจ้านี่คือตุ๊กตาเหรอ ฮะ เดี๋ยวมันขยับเหรอ เอ้ยเอ้ยทุกคนทุกคนตุ๊กตามันขยับได้ทุกคนช่วยด้วยทุกคน แอบ ตัวอะไรเนี่ยเหมือนตัวเมื่อกี้เลย เอ้ยอ้า
ไอ้ นี่ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ตื่นแล้วเหรอเจ้าหนู
อย่าทำอะไรฉันเลยนะนะนะ
แกจะตกใจทำไมเนี่ย ตอนนี้แกก็เป็นพวกเดียวกับเราแล้ว
พวกเดียวเหรอ
ใช่
เออโอ้ไม่ไม่แล้วแล้วฉันกลายเป็น Huggy Wuggy ได้ไงวะเนี่ย ฉัน
ฉันมีภารกิจให้แกทำ
ภารกิจเหรอ
แกเห็นกล้องในตัวแกหรือเปล่า
กล้อง
นั่นแหละ
เออฉันขอดู เฮ้ยนั่นมันเพื่อนๆของฉันนี่ทุกคนได้ยินฉันไหมทุกคน
ฉันจะมอบภารกิจให้นายทำ
ภารกิจอะไรเหรอ
ไปกำจัดเพื่อนๆของนายซะ
กำจัดเหรอ
ใช่ เพราะตอนนี้นายไม่ได้เป็นแบบพวกนั้นแล้วไงล่ะ
เอ ฉันต้องไปจริงๆเหรอ
ใช่ นายต้องไป
โอเคงั้นฉันขอตัวก่อนแล้วกัน อืม ฉันไม่อยากทำอย่างนี้เลยไม่ได้ไม่ได้ยังไงฉันก็ยังมีจิตใจที่ดีงามอยู่ฉันจะไปช่วยพวกนั้นเองรู้สึกจะต้องไปทางนี้แฮะเหมือนเราเดินมาจากทางนี้เลยอ่า นี่เพื่อนๆนี่
ละละละเลเลเล
นี่ฉันเอง
โอ้ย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 
เพื่อนๆนี่นี่ฉันเองนี่ฉันเอง
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
อ่า
ใครอะใครอะ
ใครใคร
ฉันเองไง
ใคร
เอ็งเป็นหยุดเอ็งเป็นใคร
อย่าเข้าหยุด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 
เอ็งเป็นใคร
หยุดตรงนั้น
ฉันหยุดแล้ว
โอเค
เอ็งเป็นใคร
ใจเย็นๆก่อนเลสนี่ฟรีโต๊ด
ใครอะ
เฮ้ย
เองนะเรา
อย่าเข้ามา
ฮะ
ฟรีโต๊ดเอง
พี่โต๊ด
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โต๊ดเป็นคน
ไม่ใช่
ไม่คือฉันจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้คือฉันโดนสัตว์ประหลาดจับตัวไปแล้วฉันก็กลายเป็นสัตว์ประหลาด
เออไม่ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆมันไม่ใช่ฟรีโต๊ดหรอก
แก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 มีหลักฐานเหรอ
เออ
เชื่อได้ไหมเนี่ย
แสดงแสดงหลักฐานนี่
ถาม จะถามคำถามฉันก็ได้นะ
ฟี ฟีฟีโต๊ดจะสีอะไร
เออ
ฉันชอบสีส้มไงฉันจะลืมได้ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ถามได้อีกเลยถามได้อีก
เฮ้ย
พี่โต๊ดชอบกินอะไร
มีทำ
ฉันชอบกินลาบมากๆเลยเพราะฉันเป็นคนอีสาน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ซอยจูชอบไหม
ละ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 เออนั่นดิชอบหรือเปล่า
เคยกินซอยจูเปล่า
อ่าฉันตอบไม่ได้อ่ะนายไม่เชื่อฉันจริงๆหรอ
เฮ้ยจะ
ไม่คือตอบไม่ได้ก็ไม่ใช่ฟรีโต๊ดไงใช่ไหม
จะจะจะมันเครื่องมันก็ใช่อยู่นะ
เอาไงอะ
มันน่าเชื่อปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเราคุยกันก่อนไหม
ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ตอบได้แน่นอน
โอ้
ชอบหมาคอกี้เปล่า
ชอบฉันชอบหมาคอกี้มาก
เฮ้ยพี่โต๊ด
เฮ้ยพี่โต๊ด
เฮ้ย
พี่โต๊ดเอ๊ะเป็นอย่างนี้
จ้าอ่ะทีนี้ทีนี้พวกนายฟังฉันก่อนฉันจะเล่าอะไรให้ฟังนะพวกนายทำใจดีๆไว้ก่อนนะคือเจ้า
เย่
Huggy Wuggy ตัวใหญ่ๆมันบอกฉันว่าสั่งฉันให้มาฆ่าพวกเธออะแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยพวกเธอนะฉันจะพาพวกเธอไปซ่อน
เฮ้ย
มันมีตัวเหรอ
ใช่ตัวใหญ่กว่าฉันเยอะมากเลยตัวเท่า
เฮ้ย
ไม่
หลังคาเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
มาทำไมเนี่ย
ชิบหายแล้ว
เพราะงั้นพวกนายเงียบๆไปนะแล้วก็อย่าเดินเสียงดัง
เออ
ต้อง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 ไปตรงไหนอะ
โอเค
ฉันบอกว่าเงียบๆไง
ฉันต้องไป อ๋อโอเค
เออ
เดี๋ยวฉันจะพาพวกนายไปซ่อนมาเร็วตามฉันมา
ไปเร็วไปเร็วทุกคนไปเร็ว
เออ
นายเดินนำไปสิ
เอ้ยน่ากลัวจังเลยนะ
เร็วอ่ะเดี๋ยวเรานำอยู่หลังเอง
เอ้ยขอบคุณ
มันมันจะไม่โผล่ห้าเราใช่ไหมอะ
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะเลสใจเย็นๆฉันจะช่วยนายเอง
เลสเบาๆเลส
อ่ะค่อยๆค่อยๆเดิน
ฉันรู้สึกว่า นี่นี่ในนี้ซ่อนได้นะพวกนายเข้าไปซ่อนกันในนี้เร็ว
ไม่ชอบตายนะอย่างเงี้ย
ไม่
เออนั่นน่ะสิพี่โต๊
เราว่าคนเดียว
ชอบสายไฟ
ด
ไม่ไม่น่าพอนะ
นะพี่โต๊ด
ไม่ตายลองเข้าไปซ่อนมันไม่มีเวลาแล้ว
เอ้า
เอ้ยเอาไงดี
เอา เข้าไปดิ
ใครอยู่ก็อยู่แล้วเข้าแล้ว
เอ้ยหลังเขาด้วย
อ๋อมันอยู่ด้วยกันสามคนไม่ไหวโอ้ยอ้วน
โอเคโอเคแอบแอบแอบ
โอ้ยโอ้ยอึดอัดอ่ะ
โอเคแอบแอบที่นี่นะ
เฮ้ยเบา
ปิดปิดสิปิด
คือ ฮักกี้คือฉันอ่าคือฉันไม่เห็นพวกเขาเลยจริงๆนะคือพอดูกล้องอีกทีนึงก็ไม่เจอแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยได้
แก ถ้าแกไม่ทำ เดี๋ยวฉันจะฆ่าแกซะ
เออ นั่นเดี๋ยวฉันจะไปหาอีกรอบนะให้โอกาสฉันได้หรือเปล่า
ครั้งสุดท้ายแล้วนะรีบไป
ไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่ฆ่าเพื่อนของฉันเด็ดขาดอ่าอยู่อยู่ที่ไหนกันเนี่ยเอ้าหายไปไหนกันแล้วอ่ะ
นี่เราอยู่นี่
นี่พวก
เอ้ย
พวกนายออกมาทำอะไรกันฉันบอกให้อยู่ข้างในไง
เรามันหิวอ่ะ
ฉันหิวมากเลยพี่โต๊ด
นั่นน่ะสิ
นายนายมีกินอะไรให้ฉันกินไหมอ่ะฉันร้องไม่ไหวแล้ว
ถ้าถ้าถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปหาอาหารมาให้นะอดอดทนแป๊บนึง
โอเคพี่โต๊ดระวังตัวเองด้วย
อาหารอยู่ที่ไหนเนี่ยนี่มีหรือเปล่าอืมแล้วฉันจะไปหาอาหารจากไหนเนี่ยในนี้เหรอ มีชีสอยู่นี่เอามาเยอะๆเลยโอ้มีขนมปังด้วยปึ๊บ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  ฉันมาแล้วนะเพื่อนๆนี่ขอขอโทษที่ให้รอนะนี่ฉันมีอ่าชีสแล้วก็ขนมปัง
ไหนเชฟ เฮ้ย
แล้วก็นี่นี่นี่เอาไป
อุ้ย
ไม่เห็นได้เลย
เอาไปเอา
เอ้ยแบ่งเรามั่ง
โอ้โห
ไปกินกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งแบ่งกันแบ่งกัน
สิ
อาหารฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ทุกทุกคนฉันได้ยินฉันได้ยินเสียงพวกนายไปแอบกันก่อนเร็วฉันได้ยินเสียงว่า
ฮะ เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
เจ้านั่นกำลังเดินมาเจ้าเจ้า
เสียงอะไร ฉัน
ฮะไอ้เจ้า
ตัวใหญ่น่ะ
ไหนอ่ะ
ตัวใหญ่อะเหรอ
ใช่
เออเออ
มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ยไปเร็ว
แอบตรงไหน
แอบแอบในนี้เร็ว
แล้ว
แอบแอบไหนอะแอบ
เออ
เอ้ยนี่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 
นี้ก็ได้
เข้ามาเร็ว
นี่นี่
เข้าไปเร็วเดี๋ยวฉันปิดประตูให้เล็ก
ใช่เหรอ
ใช่
เขาโอ๊ยโอ๊ยติดติดติดอะไร
เอออยู่ด้วยกัน
นี่แก
อะอะ
นี่แกคิดว่าฉันโง่มากหรือไงฮะ
อะอะไรเหรอฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
แกเป็นคนช่วยพวกมันใช่ไหม
ฉันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
แกมานี่เลยมา
เอ้ยจะจะพาฉันไปไหนอะ
ฉันจะพาแกไปขัง
ไปไปขังเหรอ
ใช่
ไม่ไม่ฉันไม่อยากถูกขังไม่เอา
และพวกนั้นฉันจะเป็นคนกำจัดเอง
ไม่ไม่อย่าทำร้ายเพื่อนๆของฉันนะเอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยฉันนะไม่
แกจะอยู่ที่นี่
ไม่ไม่ปล่อยฉันนะปล่อยฉันอ่ะไอ้ ปล่อยฉัน
แกอยู่ในนี้แหละรอฉันจัดการพวกมันเสร็จแล้วกัน
ไม่ทุกคนหนีไปอ่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนจะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย
นี่ทางนี้หรือเปล่าทางนี้หรือเปล่า
เอออาจจะใช่อาจจะใช่เอ้ยเอ้ยนั่นไงพี่โต๊ด
เฮ้ยนั่นไงพี่โต๊ด พี่โต๊ด
เล่นมาเร็ว
เอ้ยทุกทุกคนทุกคนออกมาทำไม
เฮ้ยพี่โต๊ด ไอ้ฉันช่วยเธอเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ยพี่โต๊ดนี่นายเป็นยังไงบ้างอะ
ฉันกลัวมากเลยอ่ะ
โอ้
มาเร็วออกมาเร็ว
โอ้
ขอบคุณพวกนายที่ช่วยฉันนะพวกนายกลับบ้านไปเถอะฉันคงเป็นสัตว์ประหลาดอยู่ที่นี่ไป
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเหมือนฉันจะได้ยินว่ามันมีน้ำยาอะไรสักอย่างเนี่ยถ้ากินแล้วจะกลับเป็นคนปกติได้อ่ะ
ตลอดชีวิตแหละ น้ำยาเหรอ
อ่าต้องช่วยกันหาไปเถอะไปทำไม
เฮ้ย
เราจะไปที่ไหนล่ะ
ก็ไม่รู้ก็สุ่มดวงแล้วกัน
เอา
เฮ้ยงั้นเราก็มีหวังแล้วสิให้ฟรีโต๊ดกลับมาเหมือนเดิมอะ
นี่ระวังเจ้าตัวใหญ่ที่พี่โต๊ดบอกด้วย
ตามมาเร็ว
โอเค
น่าจะ น่าจะทางนี้มั้ง
พวก พวกนายระวังเจ้าตัวใหญ่ไว้นะมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออดูแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เออน่าจะ แถวแถวนี้มั้งอะไรเนี่ย
โอ
มันดูแปลก้ๆอะลงแม่งแล้วกัน
เอา
เฮ้ยระวังลื่นเลย
เออน่าจะ
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
ทางนี้เอ้ย
เอ้ย
นี่ไงจะเจอแล้ว
นี่หรือเปล่า
ฮะ
น้ำยา
เฮ้ยนี่เหรอ
มาเร็ว น่าจะใช่นะลองกินดูดิ
อ้า เฮ้ยฉันกลับกลายเป็นคนแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยกลับมาแล้ว
บ้าบ้านะ
โอ้อุ้ยมันเจ๋งจริงๆนะเนี่ยน้ำยาขวดนี้เนี่ย
นั่นสิ
โอ้ย
งั้นพวกเรารีบหาทางออกจากที่นี่กันดีกว่า
เออทางนี้เหรอวะ
อื
เฮ้ยมันมันมาแล้ว
ทางอะไรอ่ะ
จะรีบไปไหนล่ะเด็ก
ลงไป
เร็วลงเร็วลงเร็ว
ลงไปดิลงไป
เออ
ไปเร็วเลย
โอ้ย
เร็วเร็ว
เออ
นี่มาทางนี้มาทางนี้เอ้ยอันนี้ต้องเรียกกล่องหรือเปล่า
ไปเร็ว
นี่ทุกคนทางนี้ทางนี้มาเร็ว
โอ๊ย
ไปไปไป
พวกแกจะรีบไปไหน
เร็ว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 อย่าไปรอมันอย่าไปรอมัน
ทางไหนอะ
โอ้ยลงลง
มาเร็วทางนี้ทางนี้มาเร็ว
ลงไปดิเอ้ย
เออ
เอ้ย ทางนี้เหรอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนมาเร็วมาเร็ว
เหมือนจะทางนี้นะ
มาเร็วอะ
นานๆจะมีเด็กมาที
เออ
มาแล้ว
โอเคทุกคนบอกไปใช่ไหม
พี่โต๊ะข้างหลัง
เฮ้ยมันมันมาเร็วมันมาเร็ววิ่ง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 
มาแล้วไปไป
เร็ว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 พี่ทศอะไรเนี่ยโอ้ย
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
ทางนี้เปล่าวะ
ตามตามท่อสีแดงไปเลย
พัดพัดไหนวะ
นี่นี่
ท่อสี
โอ้ย
นี่เลสทางนี้ทางนี้
แดงไง
โอ๊ยนี่ไง
อ๋อ
นี่
นี่ไง
โอเค
นี่นี่
แกจะรีบไปไหน
ทางไหนต่ออะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้เหรอ
ลงไปเลยลงไปเลยมันตามมาแล้วทุกคนรีบไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ยเจ็บ
โอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยตรงนี้มีสวิตช์อยู่
อะไรอะ
ฉันจะไปกดสวิตช์ตรงนี้
ไม่ต้องกด
โอ้ย
มันมัน
มันมันตายแล้วทุกคน
มันตกลงไปแล้วเห
โอ้ย
เฮ้ยมันตาย
รอพี่โต๊ะ
ตกลงมาเลยเหรอ
แล้วเหรอ
เออ
งั้นเรากลับบ้านได้ใช่ไหม
ใช่แล้วโอเคเราต้องเดินตามสะพานไปแหละ
โอ้ย ไปเร็ว
เฮ้ยไปทางไหนเนี่ย
นี่ทุกคนฉันขอบคุณทุกคนที่ช่วยฉันมากนะตอนนี้ฉันกลายเป็นมนุษย์ปกติแล้วแหละ
ไม่รู้ว่า ไม่เป็นไรเพื่อนกันจะช่วยกันอยู่แล้ว
ใช่แล้วเรากลับบ้านกันเถอะ
มาเร็วมาเร็ว
อายไม่เป็นไรใช่ไหมอาย
เออจะได้กลับ ไม่เป็นไรเราจะได้เรากลัวมากเลยคิดว่าแบบพี่โต๊ะจะกลับมาเป็นคนไม่ได้อีกอ่ะ
โอ้ยรอด้วยสิ
เร็วๆสิแอคช้าเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหรอก
รอมาเร็ว
โอเค
ฉันว่ามันตายแล้วนะแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย
มาเร็ว สิ
เหมือนจะเป็นคฤหาสน์เลยอ่ะ
มีห้องแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ
อืมนั่นน่ะสิโอ้
อะไรเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย
เหมือนเป็นบ้านเลยนะเนี่ย
สวยจัง
เหมือนจะทางนี้
เอ๊ะ
โอ้
เจ้านี่ตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ลองเปิดดูไหม
You opened my case.